อ่าสวัสดีครับยังอยู่กับหัวข้อการบวกลบคูณหารจำนวนที่อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะครับอันนี้เราจะมีตัวอย่างให้สามตัวอย่างเลยนะหลากหลายนะก็มาดูกันเลยไม่เป็นการไม่เสียเวลา ตัวอย่างแรกบอกว่าจงหาค่าของ มีสองวงเล็บด้วยนะครับสองวงเล็บนี้คูณกันอยู่นะสี่ยกกำลังหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่ง แล้วก็คูณกับสองยกกำลังหนึ่งส่วนสามบวกสามนะครับข้อนี้เราจะตัดปัญหาเลยก็คือเดี๋ยวก่อน ข้อนี้เหรอจงหาค่า อืม เอายังไงดี ข้อนี้ อ่ะรู้ละข้อนี้ทำอย่างนี้ครับเพื่อให้ง่ายเลย เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนเลขยกกำลัง ให้ เป็นรูท นะครับใช้สมบัติอะไรนี่เลย สมบัติเดิมๆเลยก็คือรากที่ n ของ a เท่ากับ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n นั่นเองซึ่งในโจทย์เนี่ยมันเป็นหนึ่งส่วน n เห็นไหมก็คือหนึ่งส่วนสามเพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ้หนึ่งส่วนสามที่อยู่ในรูทเนี่ยไอ้ที่อยู่ในโจทย์เนี่ยนะครับมันก็คือรากที่สามนั่นเอง นี่มันคือรากที่สามนะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเลยนะครับอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนโจทย์อุ้ย เปลี่ยนโจทย์เลย มันก็จะกลายเป็นสี่ รากที่สามของสี่ขอโทษโอ้ยลบใหม่ดีกว่า นี่นะครับจะกลายเป็นรากที่สามของสี่แล้วก็บวกกับหนึ่งแล้วก็ตัวหลังสองยกกำลังหนึ่งส่วนสามก็เป็นรากที่สามของสองบวกสามเรียบร้อยนะครับ อ่ะยังไงต่อ เสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็คือการคูณสองวงเล็บนั่นเองเออเราจะคูณสองวงเล็บนะคูณสองวงเล็บนะครับอ่ะเราก็จัดไป ก็การคูณสองเล็บอ่ะเดี๋ยวก่อนจะจะเปลี่ยนสีให้ดูกันชัดๆนี่นะครับเราจะเอา พจน์หน้านี้นะครับคูณกระจายเข้าไป ในวงเล็บหลังอ่าเอาขั้นแรกก่อน เพราะฉะนั้นเราจะเอารากที่สามของสี่คูณกับรากที่สามของสองก่อนอ่ะมันก็จะได้แบบนี้ รากที่สามของสี่คูณรากที่สามของสองอ่ะเรียบร้อยต่อไปนะครับก็บวกนะครับมันเป็นบวกหมดเลยนะข้อข้อนี้ไม่มีเครื่องหมายลบเลยเพราะฉะนั้นสบายใจเรื่องเครื่องหมายเลย รากที่สามของสี่คูณสามก็ ทำอะไรไม่ได้ก็ติดไว้ ก็เป็นสามรากที่สามของสี่เราจะเอา จำนวนเต็มไว้ข้างหน้านะครับอ่ะเรียบร้อย ต่อไป ขั้นตอนต่อมาก็คือ นี่เลยเลขหนึ่งตัวนี้ก็คูณกระจายเข้าไปในข้างหลังเหมือนกัน ก็ทำเหมือนกันแต่ว่าง่ายครับเพราะหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็แค่ลอกวงเล็บข้างหลังไปแค่นั้นเองอ่ะก็จะกลายเป็นบวกรากที่สามของสอง ขออภัยนะครับ อ่าบวกรากที่สามของสองนะแล้วก็บวกสามนั่นเองเพราะว่าเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันไปเจออะไรมันก็ได้ตัวเดิมใช่ไหมก็เหมือนลอกไปอ่ะเรียบร้อยออกมาเป็นแบบนี้แล้วทำยังไงต่อนี่ไง สองอันนี้นะครับสังเกตไหมว่ามันเป็นรากที่สามเหมือนกันใช่ไหมแล้วรูทคูณกันก็คือยุบได้นั่นเองก็จะยุบเป็นรากที่สามของสี่คูณสองนั่นเองอ่าใช้สมบัติเลขยกกำลังนะครับส่วนอ่า อันนี้ก็ลอกไปสามรากที่สามของสี่บวกรากที่สามของสองบวกสามอ่ะลอกกันไปนะครับสุดท้ายยังไม่สุดท้ายต่อมา สี่คูณสองเป็นแปดใช่ไหมเนี่ยเป็นแปดนะครับก็เป็นรากที่สามของแปดนะครับแล้วก็บวกกับสามรากที่สามของสี่นะครับแล้วก็บวกกับรากที่สามของสองแล้วก็บวกกับสามนั่นเองโอเค เราจะทำอะไรต่อได้อีกละเนี่ยเอ่อ นี่ไงรากที่สามของแปด รากที่สามของแปดเนี่ยเราเคยทำมาแล้วมันก็คือสองนั่นเองถูกไหมครับเพราะว่าสองยกกำลังสามได้แปดใช่ไหมก็ถอดออกมาได้เลยเป็นรากที่สามนะครับตรงนี้ก็คือเลขสองนั่นเองแล้วก็ไปบวกกับสามรากที่สามของสี่ซึ่งทำอะไรไม่ได้เลยนะอันนี้นะครับทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็บวกกับรากที่สามของสองนะครับและก็บวกกับสามนั่นเองโอเค อ่ะขอขึ้นใหม่เลยพอมาถึงจุดนี้แล้วนะครับมาถึงจุดนี้แล้ว ก็นี่เลยอันนี้บวกกันได้ นี่ บวกกันได้นะครับก็จะเป็นห้านั่นเองอุ้ย จะเป็นห้านะครับเพราะนั้นก็คือสามรากที่สามของสี่นะครับ บวกกับ สามรากที่สามของสองนะแล้วก็บวกห้านั่นเอง นะ คราวนี้เราลองมาดูซิว่าเอ๊ะมันจะทำอะไรได้อีกหรือเปล่านะครับมันจะทำอะไรได้อีกหรือเปล่า อืม มันจะทำอะไรได้อีกหรือเปล่า ก็ไม่ได้แล้วนะครับนะอันนี้ก็คือ สุดๆแล้วนะก็ นี่ก็คือค่าของ คำตอบข้อนี้นั่นเองนะครับก็ตอบแค่นี้โอเค สำหรับข้อที่หนึ่งเรียบร้อยต่อไป ข้อที่สอง อ่าเลื่อนขึ้นไป ข้อที่สองนะครับจงเขียนจำนวนสองรูทสามคูณสามแล้วก็รากที่สามของสองให้เป็นจำนวนที่ติดเครื่องหมายกรณอันดับเดียวกัน ติดเครื่องหมายกรณอันดับเดียวกัน หมายความว่าไงเพราะว่าดูข้อนี้นะ ข้อนี้เนี่ยขยายหน่อย วืบ อ่าข้อนี้เนี่ยมีรากที่สองกับรากที่สาม นะครับ แสดงว่ากรณมันไม่เป็นลำดับเดียวกันใช่ไหมครับเออแล้วเราจะทำยังไงนะ ดูแล้วจะทำยังไงดีอันนี้เป็นกรณีพิเศษเลยนะก็คือเราจะต้อง อืม เราก็จะ ทำให้กรณมันเท่ากันนั่นเองเออก็ใช่แหละอ่ะเรามาดูกันทำอย่างนี้ก่อนอ่ะลอกโจทย์นะครับจากสองรากที่ สองของสามแล้วก็คูณกับสามรากที่สามของสองอันดับแรกเลยตัวเลขเจอตัวเลขอันนี้มันคูณกันหมดเลยมันง่ายนี่เอาสองคูณสามก่อนเลยเป็นหกถูกไหมครับอ่าเป็นหกตัวที่มันไม่มีรูทเนี่ยมันสบายอยู่แล้วอ่ะแล้วก็เขียนไปรากที่สองของสามรากที่สามของสองโอเคดูนะฮะนี่เป็นวิธีการเปลี่ยนลำดับของรูทให้เหมือนกันทำยังไงเอาละเราจะมาคิดแยกใน กระดาษโทษนะครับนี่ ไปเลย โอเคเรามี รากที่สองของสามแล้วก็รากที่สามของสองนะครับ เราคิดแยกดีกว่า เราคิดแยก เราจะยังไม่เอามันมาเอามันมาคูณกันนะเราจะคิดแยกนี่เรามีรากที่สามของสองด้วยซึ่งเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นเลขยกกำลังนั่นเองก็คือรากที่สองใช่ไหมรากที่สองก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเองตามสมบัตินะครับส่วนรากที่สามก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสามนั่นเองเห็นไหมเออเรียบร้อยนะครับอ่ะเราก็ลอกกันไป คราวนี้เราก็เอา เลขชี้กำลังมาพิจารณาครับ พิจารณา เลข ชี้ กำลังนะครับมีอะไรมีหนึ่งส่วนสองกับอะไรครับกับหนึ่งส่วนสามนะ การพิจารณาเลขชี้กำลัง อ่ะคราวนี้ข้อสังเกตก็คือ เรามองย้อนกลับไปนะ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นรากที่สองใช่ไหมตัวส่วนมันก็เลยเป็นสอง ไอ้เนี่ยมันเป็นรากที่สามตัวส่วนมันก็เลยเป็นสามแสดงว่าตัวส่วนน่ะมีผลกับอะไรมีผลกับนี่เครื่องหมายกลนั่นเองอันดับของกลนั่นเองนะครับตัวส่วนตรงนี้มีผลกับลำดับของกลนะ เดี๋ยววงให้มันชัดๆปึ๊บนะแสดงว่าเดี๋ยวโอ้ย ตัวส่วนเนี่ย มี ผล กับ ลำดับ ของรูทนั่นเองเออตัวส่วนมีผลกับลำดับของรูทนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรถ้าเราทำให้ตัวส่วนเท่ากันได้ลำดับของรูทก็จะเหมือนกันไงใช่ไหมเราก็ใช้ วิธีการของเศษส่วนนั่นเองนะครับเวลาเราบวกลบเศษส่วนนะทำแบบนั้นเลยนะครับซึ่งก็เอาสองกับสามมาหาคอรนอนั่นเอง เอาสองและสาม หาคอรนอซึ่งแน่นอนหาก็ได้หกใช่ไหมเอามาคูณกันเลยนะครับได้หกนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะทำพูดง่ายๆคือเหมือนการบวกลบเศษส่วนเลยคือทำให้ทำให้ตัวเศษและเอ้ยทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าหนึ่งส่วนสองเนี่ยจะเป็นหกก็คูณอะไรคูณสามทั้งเศษและส่วนแล้วก็หนึ่งส่วนสามจะเป็นหกก็คูณสองทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะคือใช้หลักการเศษส่วนเลยอ่ะมันก็จะได้อะไรมันก็จะได้ นะครับมันก็จะได้สามส่วนหกกับ สองส่วนหกนั่นเองนี่เห็นไหมคูณกันเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ เราจะทำ ลำดับของรูทให้เท่ากันเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าจากสามยกกำลังหนึ่งส่วนสองอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปนะครับนี่นะสามยกกำลังหนึ่งส่วนสองตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งส่วนสองเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสามส่วนหกนั่นเองเออแล้วสองจากสองยกกำลังหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามก็จะเปลี่ยนเป็นสองส่วนหกนั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็แทนใน ด้านซ้ายเลยแล้วกันอ่ะโอเคก็จะกลายเป็น หกนะครับสาม อ่ารูทสามตัวนี้นะครับรูทสามตัวนี้นะครับหรือสามกำลังหนึ่งส่วนสองอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเลยก่อนเปลี่ยนก่อนอ่ารูทสามตัวนี้ก็จะเป็นสามกำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับแล้วก็รากที่สามของสองตัวนี้ก็จะเป็นสองกำลังหนึ่งส่วนสามซึ่งเราทำการเปลี่ยนด้านขวามาแล้วนี่นะเราทำการเปลี่ยนด้านขวามาแล้วสองตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นหกคูณกับสามยกกำลังสามส่วนหกนั่นเองแล้วก็คูณกับสองยกกำลังสองส่วนหกนี่เนี่ยเอามาแทนเห็นไหมครับเอามาแทนเลยเอามาแทนของเดิมเลยนะครับเรียบร้อยอ่ะ คราวนี้พอเป็นแบบนี้แล้วนะครับเป็นแบบนี้แล้ว เราก็คืนค่าให้มันเป็นรูทนะครับอ่าโดยใช้สมบัติอะไรเอาเขียนตรงไหนดีสมบัติอ่าเดี๋ยวเขียนสมบัติให้ดูนะครับ สมบัติตรงนี้แล้วกัน สมบัตินะครับก็คือรากที่ n ของ a กำลัง m นี่นะรากที่ n ของ a กำลัง m เนี่ยจะเท่ากับ a กำลัง m ส่วน n นั่นเองเออเราใช้สมบัตินี้ช่วยนะครับกับ กับบรรทัดนี้บรรทัดล่าสุดที่เราเพิ่งทำมาอ่ะเราก็จัดไป นะ งั้นก็แสดงว่าเราก็เปลี่ยนมันเป็นรูทนะครับมันก็จะได้หกคูณกับรากที่หกของสามกำลังสามนั่นเองแล้วก็ส่วนสองอันนี้นะครับก็จะกลายเป็นอ่ะนี่ตัวนี้ก็กลายเป็นนี้นะแล้วก็สองกำลังสองส่วนหกก็จะกลายเป็นรากที่หกของสองกำลังสองนั่นเองเห็นไหม ก็จะเปลี่ยนเป็น รากที่หกเหมือนกันแล้วนะครับซึ่งสามารถยุบได้ไหมสามารถยุบได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยุบเลยก็จะกลายเป็นรากที่หกของสามกำลังสามนะครับแล้วก็คูณกับสองกำลังสองนั่นเองนะ ซึ่งจริงๆอ่ะจริงๆถึงบรรทัดเนี้ยมันก็ตอบได้แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดเราจะทำต่อให้มันสมบูรณ์อ่ะเราก็จับข้างในคูณกันนะครับสามกำลังสามอ่ะหก คูณรากที่หก สามกำลังสามคือเท่าไหร่สามกำลังสามคือยี่สิบเจ็ด สองกำลังสองคือสี่นั่นเองก็เอายี่สิบเจ็ดคูณสี่นะครับ นี่ก็คูณกันไปยี่สิบเจ็ดคูณสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดทดสอง สี่ สอง แปดอุ้ยสี่ สอง แปดทดสองก็เป็นสิบนั่นเองก็เป็นหนึ่งร้อยแปดนี่คือคำตอบของข้อนี้หกคูณรากที่หกของหนึ่งร้อยแปดนั่นเองนะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นวิธีการเปลี่ยนลำดับของรูทให้เท่ากันนั่นเองนะลองไล่ดูตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่โจทย์เลยโจทย์เนี่ยเป็นรากที่สองกับรากที่สามนะเราก็เลยมาใช้เทคนิคก็คือเปลี่ยนรูทให้เป็นเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนก่อนนะครับเป็นเศษส่วนเสร็จก็ทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยใช้วิธีการของเศษส่วนเรื่องเดิมๆนะครับแล้วก็แทนคืนไปนะก็จะสามารถยุบได้แบบนี้ค่อยๆไล่ดูนะครับข้อนี้ค่อยๆไล่ดูอ่ะย่อให้ดูรวมๆภาพรวมเป็นแบบนี้นะครับโอเค นี่นะนี่คือภาพรวมของข้อนี้นะครับอ่ะก็ไล่ดูนะครับสงสัยก็ inbox มาถามได้อ่ะโอเคต่อไปข้อสุดท้ายครับ จงเขียนจำนวนจริงบลาบลาบลาขี้เกียจอ่านครับโจทย์ยาวดูเลยก็เห็นเลยนะ เยอะจังนะครับอันดับแรกสังเกตอะไรมันเป็นเศษส่วนนี่เป็นเศษส่วนนี่ก็เป็นเศษส่วนนะครับแล้วมีเครื่องหมายหารอยู่ตรงกลางนะครับโอ้บังหมดเลยอ่ะ ขยายหน่อยเออ อ่ะนี่นะฮะ มีเครื่องหมายหารอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเราจะกลับเศษ กลับตัวหลังก่อนพดหลังนะครับวงเนี้ยวงเนี้ยจะต้องกลับเศษเป็นส่วนก่อนละกัน นะครับแต่เดี๋ยวก่อนสังเกตดูโอ้โห สังเกตดูเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนหมดเลยแล้วเป็นเศษส่วนที่ตัวเศษไม่ใช่หนึ่งด้วยโอ้โห หนักหนาสาหัสกันเลยทีเดียวนะครับแต่เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งตกใจครับเรากลับเศษเป็นส่วนก่อนอ่ะลอกโจทย์ครับข้อนี้ว่ากันยาวๆก็จะเป็น a กำลังสามส่วนสองคูณ b กำลังเจ็ดส่วนสาม ตัวหน้าลอกไปเลยนะครับไม่มี ปัญหาอะไรไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย d กำลังสี่ส่วนสามโอเคแล้วเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับตัวหลังกับเศษเป็นส่วนจะกลายเป็น c กำลังเก้าส่วนสี่แล้วก็ d กำลังห้าส่วนสามแล้วก็ a กำลังสามส่วนสองก็ลงมาข้างล่าง b กำลังสิบส่วนสามก็ลงมาข้างล่างนี่กับเศษเป็นส่วนเรียบร้อยนะครับเอาละต่อมา พอเรากลับเศษเป็นส่วนเรียบร้อยนะครับเราก็มาจัดครับ มาจัดใหม่จัดใหม่นี่ จัดใหม่ก็คือ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีการบวกการลบอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราสามารถย้ายย้ายพจน์ที่อยู่ข้างบนโดยอิสระได้แต่ว่าต้องอยู่ข้างบนอย่างเดียวนะอย่าย้ายลงมาข้างล่างนะแล้วก็ข้างล่างเช่นกันตัวตัวส่วนนะครับก็สามารถย้ายได้โดยอิสระเราก็จัดใหม่แบบนี้ครับดูนะมันก็จะกลายเป็น a กำลังสามส่วนสองแล้วก็ b กำลังเจ็ดส่วนสามแล้วครูเอาครูเอาไว้เนี่ยเนี่ยครูเอาไอ้ส่วนที่วงอยู่เนี่ยย้ายมาด้านนี้ครับมันย้ายได้ครับเพราะการคูณสลับที่ได้ก็ย้ายมาเป็น a กำลังสามส่วนสองคูณกับ b กำลังสิบส่วนสามนี่ย้ายให้มันมาตรงกันครับจะได้ดูง่ายๆต่อไป ด้านนี้ก็เป็น c กำลังเก้าส่วนสี่เหมือนเดิม d กำลังห้าส่วนสามเหมือนเดิมและ c นี่ตัวนี้ที่วงอยู่ตรงนี้ก็ย้ายมาด้านขวาก็จะกลายเป็น c กำลังสามส่วนสี่คูณกับ d กำลังสี่ส่วนสามเอาละเรียบร้อยดูง่ายขึ้นเยอะนะครับทำไมต้องทำแบบนี้ครับเพราะนี่ไงครับ เราจะจับมันแบบนี้ไงครับนี่ เราจะจับมันแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวครูไม่เอา ink to shape แล้วดีกว่า ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนิดนึง เปลี่ยนการตั้งค่าโอเคเรียบร้อยอ่ะ <coughs> พอมาถึงตรงนี้แล้วมันก็เป็นสมบัติอะไรอ่ะมันเป็นสมบัติก็คือฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังลบกันนั่นเองโอเคมันก็จะได้แบบนี้อ่ะดูนะ โอ้โหเลื่อนช้ามากโอเคมันก็จะกลายเป็น a y เปลี่ยนปากกานิดนึงมันจะกลายเป็น a สามส่วนสองลบกับสามส่วนสองเห็นไหมเอาเลขชี้กำลังลบกันแล้วก็คูณกับ b กำลังเจ็ดส่วนสามโอ้ย เขียนไม่สวยเลย b กำลังเจ็ดส่วนสามลบกับสิบส่วนสามโอเคครับ ต่อไป ก็คูณกับ c กำลัง เก้าส่วนสี่นะครับลบกับสามส่วนสี่อ่า ฮะแล้วก็คูณกับ d ยกกำลังห้าส่วนสามลบกับสี่ส่วนสามนี่เห็นไหมมันดูง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับก็แล้วมันง่ายอะไรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเศษส่วนที่บวกลบกันเนี่ยตัวส่วนมันเท่ากันหมดเลยสบายเลยนะครับก็คือเอาตัวเศษลบกันเลยเอาโอ้อันนี้จบเลยครับสามลบสามเหลือศูนย์ใช่ไหมศูนย์หารสองก็เป็นศูนย์เพราะนั่นคือ a กำลังศูนย์นั่นเองเรียบร้อยหนึ่งตัวต่อไปอันนี้เจ็ดลบสิบ เจ็ดลบสิบจะเหลือลบสามนะครับนี่นะจะเป็นลบสามส่วนสามนะซึ่งตัดกันก็จะได้ลบหนึ่งนั่นเองก็จะเป็น b กำลังลบหนึ่งนะครับอ่ะต่อไป เก้าลบสามเหลือหกใช่ไหมอันนี้ก็จะกลายเป็นหกส่วนสี่นั่นเองซึ่งหกส่วนสี่ใช้สองตัดได้สอง สาม หก สอง สอง สี่ก็เป็นสามส่วนสองนะครับเพราะฉะนั้นก็คูณกับ c ยกกำลังสามส่วนสองนั่นเองตัวสุดท้าย d dog เอ่อห้าลบสี่เหลือหนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่งส่วนสามโอเคหนึ่งส่วนสาม เอาละ อันนี้เขาให้ทำอะไรดูโจทย์ก่อนกลับไปดูโจทย์ก่อน นะครับขอกลับไปดูโจทย์นิดนึง โจทย์บอกว่าทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย นี่ ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเพราะฉะนั้นก็ ก็ก็ทำให้อยู่ในรูปง่ายอ่ะก็ง่ายแล้วกันอ่ะอันนี้ a กำลังศูนย์ก็เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องเขียนแล้วนะครับเพราะว่าข้อนี้มันเป็นการคูณซึ่งเลขหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับก็ตัดทิ้งไปเลยนะเลขหนึ่งละไว้ในฐานที่เข้าใจต่อมา b กำลังลบหนึ่ง b กำลังลบหนึ่งก็จะใช้สมบัติข้อนี้ครับ ก็คือ a ยกกำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นั่นเอง ก็คือการทำให้เลขชี้กำลังเปลี่ยนเครื่องหมายนั่นเองเพราะฉะนั้น b กำลังลบหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน b เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วน b นะครับส่วน c ยกกำลังสามส่วนสองอืม นะครับ ก็ติดไว้งั้นนะครับก็ c ยกกำลังสามส่วนสองนะครับแล้วก็ d ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม นี่ก็ติดไว้แบบนี้เลยนะ ก็สรุปแล้วก็เอามาคูณกันตามปกติซึ่งก็ไม่มีอะไรก็จะได้ c ยกกำลังสามส่วนสอง d ยกกำลังหนึ่งส่วนสามแล้วก็ส่วนด้วย b นั่นเองนี่ก็คือ การจบข้อนี้นะครับเพราะเขาบอกแค่ว่าให้ทำอยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับอันนี้ก็ง่ายแล้วเห็นไหม โจทย์มาเนี่ยเพียบเลยเห็นไหมเราก็ทำเหลือแค่นี้เหลือพจน์เดียวนะครับแล้วก็เลขชี้กำลังก็ต่ำที่สุดแล้วนะอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับเราก็ทำตามโจทย์นะครับโจทย์เขาให้ทำอยู่ในรูปอย่างง่ายนี่เราก็ทำให้อยู่ในรูปที่ง่ายที่สุดอ่านี้เป็นภาพรวมของข้อนี้นะครับประมาณนี้โอเคสำหรับสามตัวอย่างนี้ก็จะมีความยากมากขึ้นเห็นไหมครับจะมีความยากมากขึ้น ก็ ถ้าสงสัยถ้าดูแล้วยังไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับก็สามารถ inbox มาถามในช่องทางการติดต่อส่วนตัวได้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้สวัสดีครับ